สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ LAZLO และขอต้อนรับเข้าสู่ Fisch นะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันเลยจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมไปตกบ่อสกายล่าสี่ชั้นนะอันนั้นครั้งแรกจริงๆนะถือว่าตื่นเต้นใช้ได้เลยนะครับอ้อแล้วก็ตอนนี้มีอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะพามาทำทั้ง ห้า เบ็ดเลยนะครับ ผมไม่ได้พาทำหรอก ผมจะทำเองเนี่ยแหละ มาอันแรกเป็น Spooky Rod อันนี้ทำง่ายสุดละผมจะเรียงตั้งแต่ง่ายไปยาก ก็สมกับการที่มันทำง่ายนะครับ stat ค่อนข้างที่จะปานกลาง แต่ว่าผมมองว่ามันตกได้แค่แสนห้าหมื่นกิโลเองอ่ะก็ถือว่ากลางๆก็แล้วกันไม่ถึงกับแบบเจ๋งมากนะครับ แต่เบ็ดนี้ก็สำคัญอยู่ที่ว่ามันสามารถติด buff ได้ สาม อย่างของอีเวนต์นี้ quest อีเวนต์ต้องการ mutation พวกนี้นะครับ Bat Whisperer Rod ซึ่งเบ็ดนี้ความสามารถค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ดีเลยแหละ เมื่อใช้เบ็ดนี้ข้องเขาจะโผล่มารอบตัวเรานะครับ และจะจับปลาให้อัตโนมัติบริเวณที่เราตกไปก่อนหน้านี้นะครับ ข้อดีสำหรับเบ็ดนี้เลยก็คือมัน เอ เอฟ เค ฟาร์มได้นะครับ แถมค่า luck สูงเอาเรื่องนะครับ ตั้ง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย Jack O Bracer อืม ผมแนะนำให้ทำอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับ เบ็ดตัวนี้สายตกไวคงชอบแน่นอนนะครับดูสการอตเบ็ดนี้โชคเยอะแต่ control ค่อนข้างต่ำนะครับ แถมรับน้ำหนักได้ไม่ infinity ด้วย เจ็ดแสน กิโลนะครับ แต่ยืดหยุ่นดีนะ แต่ราคาแพงไปหน่อยนะครับ สองหมื่นห้าพัน candy นะครับ แต่เก็บแป๊บๆเดียวก็ได้แล้ว แถมโมเดลก็สวยใช้ได้นะครับ สายเก็บสะสมก็น่าจะชอบใจนะครับ Necrotic Rod อันนี้ผมค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับ มันเท่มาก เท่ยังไม่พอ เท่มันกินไม่ได้นะท่านผู้ชม เบ็ดค่อนข้างที่จะกากระดับปานกลาง ปานกลางมากกว่านะท่านผู้ชม control ก็น้อย บังคับก็ยาก max กิโลก็ได้แค่สี่แสนนะครับ วิธีทำเนี่ยยิ่งยุ่งยากจุกจิกอีกนะครับ โอเคเอาละนี่ก็คือทั้งหมดของเบ็ด ห้า อันที่ผมแนะนำมาคร่าวๆนะ ไม่ได้เจาะลึกว่าความสามารถ passive มันเป็นยังไงนะ นี่แค่ stat คร่าวๆนะท่านผู้ชม ไปไปเริ่มคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจากแอดมินอีเวนต์ก่อนเลย
Boom.
โอ้มาแล้วอีเวนต์ไง Yes sir เออโอ้มีซ้ำนั่นเลยเหรอเฮ้ย หมดแล้ว โอ้ in no way มานี่ดิ ให้ทำอะไร
คุยกับมึง
อะไร โอ้โห ต้องปีน อ่าเนี่ยข้ามขึ้น อืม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 
นี่แหละพี่
เมนยาก เออ
คุยคุยเฮ้ย
เอ้ย มาแล้วขอรับ โอ้ย ขอรับ โอ้ยอ้ายเจริญเจริญเด้ออ้ายอ๋อ พอนำเสร็จแล้วได้วิชกรีนดีอินกรีนดินมา โอ้เจริญเจริญนะครับ แอดมิน นี่ลบเก้าห้านี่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 นะนี่นี่นะนี่แอฟอปปี้ เอาเวลหมดนะตอนนี้ มีเฮมดอลฟินเอ้ย ขอตัวใหญ่ๆนะไอ้มาแล้วโอ้ลบเก้าเจ็ดตัวนี้แหละ นี่ไงตัวนี้ อืมขอรับคาขึ้น เซอร์เมเฮมคอลับว่ะเฮ้ยดักเก็ตคอรับโมสเลเกอร์ว่ะ
พี่อย่าเล่นเปลี่ยนอย่างนี้เลย ผมไม่ได้ดันด้วย
อืมฟอปปี้ก็น่าน่าเกลียดมาก อุ้ย ของพี่หรือเปล่า นี่คอลับเมกาโลดอนว่ะโอ้ชิช เอ้ยก็พี่แก รับ quest เลยโอเคให้ทำอะไร แล้ว
ขึ้นลงก็ได้นะ
อ๋อพี่ขึ้นลงก็ได้ คอมพิว
มันมีมันมีอยู่บ้าง
โอเค เสร็จแล้ว
โคตร
แล้วก็อีกตัวอยู่ตรงนู้นอะแต่ไม่รู้ไปยังไง โอ้โหเดิน <laughs> โอ้ยอันนี้เป็น skin ของเบ็ดดาวตกนะฮะซื้อมาใช้เนี่ยน่าจะสวยดีนะแต่ลองว่าจะสวยขนาดไหนเป็นไฟแฟงว่ะเฮ้ยคิดแวมไพร์เสียดายนี้เบ็ดนี้ไม่มีอันนี้นี่ เบ็ดดาวตก
ได้จากไหน
skin ไง skin
จากอะไรจากโค้ดเหรอ
ไม่ใช่จากคนอะไรไงจากไอ้ shop ไงเปิดกระจกไฟฟูมาเพื่อที่จะทำ quest และหา candy ไวๆนะครับ ทำกินคิงเอ่อวัดดี้คืออะไรวะได้ภารกิจอย่าบอกนะได้ภารกิจมาอ่าฮะได้ภารกิจมาเฉย ง่ายอีเวนต์เราต้องหา witch ใช่ไหมนี่ไง witch ingredient มาให้ อ่า อ๋อจะได้มาของจะได้ candy มาอ่าโอเคแต่ candy อยู่นี่ไงคงได้คณะประมาณนี้แหละการเริ่มต้นทำเบ็ดสักเบ็ดหนึ่งมันยากจริงๆนะท่านผู้ชมผมต้องตกบ่อเนี้ยให้ครบห้าสีนะครับใช่ห้าสีแล้วก็ห้ากะโหลกครบห้าสีด้วย เอ๊ะ หรอครับขอขนมหน่อยครับวิธีได้ candy อีกทางก็คือมาเคาะประตูตามบ้าน เอ็น พี ซี นี่แหละท่านผู้ชมโอ้โหบ้านหนึ่งก็สิบนาทีพระเจ้าตอนนี้ปรับเหลือแปดนาทีแล้วนะท่านผู้ชมแถม candy ก็ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับแต่ถ้าเราใส่หน้ากากเนี่ยจะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับผมมาทำเพิ่งมาลงคลิปนะครับขนมขนม ได้ปลามาด้วย นี่ไงม่วงฟ้าสีแดงส้มแล้วก็สีเขียวไอ้เขียวนี่ไงเขียว
เลย
เย้แล้วไงต่อคือยังไงไงตกเลยเหรอมันคือบ่ออะไรอ่ะอ๋อ skeleton เนซี่อ่ะ เย้ย โอกาสออกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆนะครับผมตกไม่ได้เลยนะครับจริงจังเลยตกนานมากเห็นคนอื่นได้ได้ง่ายมากเลยแต่แบบผมตกไม่ได้สักทีเลยมอสซี่นี่ขนาดตกแค่รอบแรกนะท่านผู้ชมคือในคลิปผมตัดไปเยอะมากเลยสำหรับการตก skeleton เนซี่ ถ้าได้เนซี่กระดูกทำมาก็ โอเคเลยวิน no คือทุกคนที่มาตกพร้อมผมได้กันสองตัวนะท่านผู้ชมผมไม่ได้นะแต่ก็มีคนอื่นแหละที่ไม่ได้เหมือนผมผมก็เลย
ทำอะไรหรือ
ขอ เอาไปทำอะไรได้นะเอาไปทำเบ็ดแล้วก็ทำอะไรได้นะอ๋อมันต้องเอาเฮกเนี่ยนะแล้วก็ไหนอะไปทำไหนมันมีของครับต้องใช้กระโหลกแดงสองและกระโหลกแดงสองคือต้องรอมันมาที่มีสามร้อย
ไปที่โต๊ะครับ
candy แล้วแวะมาดูเบ็ดที่จะซื้อในอนาคตเนี่ยท่านผู้ชมอืมค่อนข้างจะสวยอ๋อเนี่ย Spooky Relic โอ้ยซื้อไม่ได้มันสองพัน candy เลยเหรอแล้ว Spooky Relic นี่ฉันต้องเอาไปทำอะไร
เอาเอาไปใส่กับเพียวเลยพี่
อ๋อ
มันจะฟันปลาถี่ขึ้น
โอ้ยสุดโหดโทษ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 ไปดูแมวมา ฟิงฟันฟันฟันสุดโหดมีวิธีฟาร์ม candy ด้วยนะอยากรู้ไหมนี่ก็แบบนี้ไงแบบว่าตกแล้วก็เอา candy มาเปิดอะไรเงี้ยใช่ไหมฮัจิมีฮัจิมีฮัจิมีง่ายไตเติ้ลผีลองนะ
ให้ส่วนผสมแม่มดไปสักสิบรอบก็ได้ Spooky Rod ไปละมั้งท่านผู้ชม
นี่ไง ได้แล้วครบแล้วนี่นับมัวได้
โตเลยพี่แล้วพี่ได้
แล้วก็เอา relic มาติดใช่ไหมโอ้ค่าโชว์ค่อนข้างที่จะขี้หมาเลยนี่ไง werewolf เนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าตกตรงนี้ผมจะได้ปลาที่แบบติด buff ผีเปล่าแต่ตกตรงนี้มีโอกาสได้ติดปลา buff ผีเหรอวะหรือว่าจะได้แต่กล่องวะเนี่ยใช่ไหมเออว่าได้แต่กล่องเฮ้ยตกตรงนี้ได้แต่กล่องอ่ะ
หมดแล้วพี่ มันมีแค่แค่นี้แหละ
เอเอ้ยอะไร Bat Glider เหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ยเร็วปะ
ไรเดอร์
ผมรู้สึกว่า
พี่พี่ลอง
มันเท่าเท่ากันอะรู้รู้สึกว่ามันเท่าเท่ากัน
ถ้าเท่ากับ elite เหรอโอ้ย
ความความ
Welcome to my house you suck your blood เย่โอ้สองร้อย
น่าจะ
candy มาบอยวันนี้ขอฟักทองหน่อย
อืม
โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบ candy
กินฟันปลา
นี่น่าจะเป็นการเก็บ candy เริ่มแรกที่แบบไวที่สุดเลยนะ เพราะว่าทำกับ เอ็น พี ซี นะ เอ็น พี ซี ก็ให้เยอะหน่อยนะครับ
อืม Lost is me
โอ้ห้าร้อยห้าสิบเรียบร้อยสองร้อยว่ะ
กับเหี้ยนี่นี่นะไอ้โกงตกปู
อันนี้ผมไปได้มิสเตอร์โบนมาตอนไหนไม่รู้นะท่านผู้ชมค่อนข้างจะน่ารักเลย
แต่
เวลาโยนกระดูกไปมันก็จะคาบมาให้เราด้วย น่ารักจริงๆเลยเจ้าตูบโครงกระดูก
ดู เก็บมันจะเดินไปเก็บ
<laughs>
<laughs> อืมอืม
เย่หนึ่งพัน candy หมดแล้ว
ใช่
ได้มาโหนึกว่าจะได้ห้าพันกว่าได้นิดเดียวที่นี่แค่นั้นครับ
ตัวสีขาวแต่มันติดชายนี่
เย่ได้เลยสี่ร้อย candy สี่ร้อย yes sir เอาไปเลย
ถูกลงมาห้าสิบบาทเองเหรอสามร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะได้อย่างเยอะเลย โอเคหาแล้วสี่ร้อยสี่สิบ โอเคร้อยห้าสิบ candy เย่พันห้าเอ้ยเรือมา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 ไหนเบ็ดอ่ะ เอ้ยเบ็ดหายไปไหนอ่ะ เนี่ย Moon Idol พี่ได้ Moon Idol มาเนี่ยผมได้ไปทำมาแล้วนะครับ Bass Whisperer Rod ได้มาที่เรียบร้อย ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะไปยืนแถวไหนก็ได้นะเราก็จะได้ปลาแถวนั้นมาแต่ว่ารอบนี้มันต้องตกปลาแถวนั้นก่อนนะค้างคาวถึงจะไปจับมาให้นะครับ ยืนอยู่เฉยแค่นี้ก็มีค้างคาวคาบปลามาให้แล้วนะ จะเป็นแบบว่าคาบปลาบริเวณนั้นมาให้นะครับหรือสิ่งของบริเวณนั้นมาให้นะครับ อย่างเช่นผมตกตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกของอีเวนต์เลยหมดเลยนะก็จะได้แบบว่าไอ้นี่เห็นปะปลาพวกนี้ปลาอีเวนต์หมดเลยนะเห็นไหมได้ละ นี่ผมไม่ได้ตกมันนะแล้วได้เป็นกล่องอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งกล่องพวกนี้ก็จะแบบว่าเปิดแล้วได้ candy นะ แล้วถ้าผมตกอีกรอบเนี่ย มันจะมีค้างคาวอีกตัวบินมานะท่านผู้ชม รอดูได้เลย ปั๊บ เห็นปะ แล้วผมก็จะดูได้ของทีละสามรอบนะ อันนี้เห็นไหมได้มาอีกหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหมเอ้ยดีหลาย เพื่อทำให้คลิปไวขึ้น ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับว่ากิจกรรมนี้มันผมทำอะไรไปมั่งนะครับ ก็คือไล่เคาะประตูหา candy ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปซื้อเบ็ดใหม่ ราคา สองหมื่นห้าพัน candy แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับทำ quest goblin ไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาส่วนผสมแม่มดมาให้แม่มด แค่นั้นแหละครับ กิจกรรมทั้งหมดที่ผมทำ Here we go boy นี่ไง Necrotic Rod ซึ่งต้องใช้กระดูก Sanguine เย่ Sanguine นะต้องใช้กระดูก Sanguine ซึ่งมันต้องตกในถ้ำกรดนะครับ โดยที่ใช้ต้องใช้เบ็ดอันนี้นะท่านผู้ชม นี่ติด buff Invisible ถ้าไม่ติด buff นี่ตกไม่ได้นะ แล้วก็ต้องใช้กระโหลกแดงนะฮะ ก็คือหาไฟฟูมาจากอีเวนต์นะครับ แล้วก็ Hex Skeleton Nessie นะฮะ โอเค เรามาทำเบ็ดกันเลยฉันขายวิญญาณให้แกแล้วแล้วมีคนให้เนสซี่ฉันมาเนี่ยโอ้ โอ้ย โอ้ย ถอยดิถอยน้องโอ้ย หืมรู้ไง buff ตามนี้เลยครับ luck ร้อยสี่สามแล้วก็ loot speed แปดสิบสองนะครับ ความยืดหยุ่นจะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผม Necrotic Rod นะครับ เหมาะกับ buff อะไรนะ อุ้ยอะไรอะไรอ่ะ ขึ้นแดงๆด้วยคนดูเมื่อกี้ ต้องปล่อยหลอด passive ถึงทำงาน จริงไหมน่ะ อ่ะลองดูนะ เฮ้ย คือยังไงปล่อยหลอด อ๋อ ตอนมันหลุดปะ ถ้าให้เดานะ แบบมัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ พอมันแดงปุ๊บ อ่าเอาเปอร์เซ็นต์เพิ่ม อ๋อ ยิ่งหลุดบ่อย อ๋อ อ๋อ ยิ่งแดงขึ้น แดงขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ โอเค อุ้ย พี่ว่า buff ฟันก็น่าจะดีอยู่นะ spooky อ่ะ พี่ว่าใช้ได้เลยเนี่ย spooky ฟัน แล้วก็ดูตรงหลอด progress เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ยคนดู ยาวจนถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อุ้ยตกง่ายจัดเลย ตกไวนะเนี่ย อีเวนต์เนี่ย แต่มันไม่ได้แบบแบบไวแบบชึบชับชึบชับนะ โอ้ย ภูมิใจหลายไอ้วันได้วิ่งกี่นี่ดูดิโอ้ย ชุมชุมชุมและแล้วเบ็ดมันก็มาขายนะครับ ปกติมันไม่มาขายหรอก ผมก็งงว่าทำไมถึงไม่มาขายในเซิร์ฟหมายถึงเซิร์ฟวีผมนะดูดิน้อง สองหมื่นห้าพัน candy จะคุ้มอ่ะ โอ้โห แล้วก็ไอเบ็ดนี่มี skin กับเขาด้วย แล้วก็ค่อนข้างจะขี้โกง แต่เสียดายที่น้ำหนักมันตันอยู่ที่เจ็ดแสนนะท่านผู้ชมเจ็ดแสนกิโลก็ตกแบบพวกตัวธรรมดาได้น่าจะไม่ค่อยได้เล่นอีเวนต์นะฮะ ดูดิ สวยป่ะ อู้ชู โอ้สวยเนี่ย อ่าโอ้มีฟันด้วยเหรอ แล้วฟันโอ้ฟันโคตรแรงเลย ว้าวเปลี่ยน skin ได้เลยนะเป็น skin legendary นะสีเขียวนะ โอ้ยเขียวอี แน่ขออ่านความสามารถอะไรเงี้ยท่านผู้ชมดูสก้าเหรอดูสดูเซกาเหรอ
Dusekar.
ก็ถือว่าชาแด้แหละ แต่บาร์เล็กไปหน่อยฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร passive โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดอ่า nightmare คูณ สิบหก เยอะนะครับ คูณเท่าๆกับดาบเลยนะ ดาบที่ผมมีนะไอ้รูนิโอเนี่ยครับ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลาขยับปุ๊บ มีโอกาสฟันเพิ่มขึ้น แล้วก็บวก สิบสอง progress ไปเลย ยี่สิบห้า progress speed โอ้ว้าว ค่อนข้างดี Invisible สำหรับตกแถวลาวานะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า buff รองต้องใส่อะไรนะ นี่ไง Blessed สอง Increase Progress Speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้หกสิบห้า หกสิบห้า Progress Speed ก็ถือว่าตกไวนะครับ ฟันปลาแรงที่สุดละอันนี้ โอ้ติดอะไร nightmare ด้วย Big Nightmare ท่านผู้ชม เอ nightmare อ๋อ nightmare จะใส่หัวฟักทองงี้ อ๋อ โอเค โอเค คูณสิบหกนะฮะ ฮาโลวีนก็ถือว่าใช้ได้เลยท่านผู้ชมถ้าแบบว่าอยากจะได้แบบคูณเยอะๆอะไรอย่างงี้นะ แต่แนะนำเล่นเป็นซีปินดีกว่านะครับ น่าจะเหมาะกว่า ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าอะไรนะกอบบินมันจะเปลี่ยน quest อะคือมันมี quest หนึ่งที่กอบบินมันให้ทำบ่อยมากเลย คือไปจมน้ำเว้ยท่านผู้ชม เออไปจมน้ำถึง quest จะสำเร็จอะไรจะเชื่อ แบบสั่งบ่อยมากเลยเออไม่มีอะไรทำมาไปจมน้ำเล่นไปโหดร้ายมากกอบบิน Blessed Handle เรียบร้อย ครบแล้วพิมพ์ Handle ไปนะฮะ Handle ก็เจอ เอาไปให้นี่นะฮะ Henriette Postman เอ้ย ตัวนี้ Blessed Handle เอาไป โอเค One final ingredient remain ฮะ ส่วนผสมสุดท้ายคืออะไร for the final แล้วก็นายต้องการอะไร I require ห้าพัน candy ห้าพัน candy เอ้ย เอ้ย ห้าพัน candy เยอะเกิน เรียบร้อยได้มา ห้าพัน candy แล้ว น่าจะได้แล้วท่านผู้ชมเบ็ดใหม่นะ เออแจ็คโอเบลเซอร์ยืดหยุ่น หกสิบหก เลยนะท่านผู้ชมตกใน infinity เฮ้ยโหดจริงอ่าฮ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสติดสถานะวิกฤต สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะ Jack Curse สิบหกคูณหก โอ้โห สองเปอร์เซ็นต์ อ๋อมันมี นี่ไง นี่ไง ทุกๆวิหนึ่ง นี่ไง ตกรัวๆ ใช้ได้เลยนะฮะ เบ็ดนี้ นี่ไง อ๋อ แล้วมันจะ progress ไวขึ้น โอ้ เฮ้ยตกไปอยู่นะ เล่นอีเวนต์ได้อยู่นะครับ อันนี้ ว้าว แล้วความสามารถยังดุเลยไง ทุกๆหนึ่งวิจะมีฟักทอง Jack O'Lantern ตกมานะฮะ และทำให้ progress speed เร็วขึ้น เพิ่มขึ้นทีละ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะฮะ อ่า เห็นปะ ยังดุใช้ได้เลย อ่า เหมาะกับ buff Herculean กับซีปิน อ๋อ โอเค มาแล้วเฮอร์คิวเลียนครับผม เอ้ย อ่า เรียบร้อยได้ซีปินมาละ ขอสักทีดิ เป็นข้างข่าว
Nope.
เออ เหลือส่วนผสมอีกแค่ สิบห้า ชิ้นนะฮะ ผมก็จะได้ไม้กวาดแล้วนะครับ เป็นไอเทมอีเวนต์ทั้งหมดนะครับ จะอยู่สูงสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบ อันนะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบ อ่า witch ingredient เนี่ย ส่วนผสมของแม่มด ได้ candy มาเยอะอยู่นะ แต่เบ็ดผมมีหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บซื้อ relic ไว้ก็ได้ ไหนวะ เออ เห็นได้ Reborn Flying Dutchman ด้วยนะท่านผู้ชม เรือใหม่ โห สองร้อยห้าสิบ เลยเหรอ ไหนขอดูหน่อยดิ โอ้ เรือเกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ อุ้ยมีฟันปลาด้วย โอ้ สวยสวยสวย ใช้ได้ นี่ไงไม้กวาดห้าสิบเองเหรอ แต่บินได้นะ แต่บินช้าไปหน่อยฮะ ลงน้ำได้ไหม เอ้ยบิน <laughs> บินต่ำได้เว้ย โอ้ยดำน้ำได้นี่ อันนี้ วิ เย่ทำครบหมดแล้วนะครับ อีเวนต์นี้ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าตอนลาโดแล้วก็ฟิชนะจ๊ะ บ๊ายบาย